สวัสดีครับเฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ครับพบกันอีกแล้วครับวันนี้ก็เป็นหัวข้อของยาง Nexen เหมือนเดิม นะครับ หลายๆคนเคยใช้ หลายๆท่านก็เคยใช้ Nexen ความรู้สึกแรก ที่ร้านแนะนำ Nexen ให้กับท่านไม่ว่าจะเป็นร้านผมหรือร้านอื่น ผมก็เชื่อว่าทุกคนจะมีความรู้สึกเดียวกันคือมันคือยางอะไร มันจะดีเหรอ คุณสมบัติมันเป็นอย่างไร นะครับ และก็เชื่อว่าท่านที่เปิดใจ ยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆสินค้าแบรนด์ใหม่ๆแล้วได้ลองใช้ยาง Nexen ก็จะรู้สึกประทับใจ กับคุณภาพยางที่มันเกินราคาของเขา ที่ท่านได้จ่ายมานะครับไม่ว่าจะเป็นความนุ่มความเงียบ ความหนึบ รีดน้ำดี นะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัย เฮียเมธจะมาไขข้อข้องใจ สัญลักษณ์ชื่อยางของเขา นะครับว่า SU มันมาจากอะไร 1 กับ 4 ก็คือเป็น pattern ของเขาที่มีการแบ่งประเภทของการใช้งานเอาไว้ที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ก่อนจะมาถึงคำว่า SU เนี่ยคืออะไรเนี่ย เรามา เข้าใจประเภทของยางรถยนต์กันก่อนสักนิดหนึ่ง นะครับว่า หลักๆแล้วเนี่ยมาตรฐานยางรถยนต์เนี่ยคลาส1เนี่ย จะแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆตามฤดูกาล ใหญ่ๆหลักๆที่มีผล ต่อการขับขี่บนท้องถนน นะครับซึ่งมาตรฐานเนี่ยจะเป็นมาตรฐานสากลอ้างอิงจากเมืองนอกนะครับ นะฮะ ก็คือจะแบ่งเป็นฤดูกาลอยู่เพียงแค่2ฤดูกาลเท่านั้น ครับก็คือ summer กับ winter นะครับฤดูร้อน ฤดูหนาว ยางฤดูร้อนยางฤดูหนาว นะครับ คำว่า winter ของประเภทยางรถยนต์ก็คือ ยางที่จะวิ่งบนถนนที่มีหิมะตก นะครับแต่ถ้าเป็น winter แบบบ้านเราเมืองไทยอันนั้น ไม่จำเป็นต้องไปใช้ยาง winter นะครับใช้ไม่ได้เพราะบ้านเราหิมะไม่ตกและอุณหภูมิบ้านเราหน้าหนาวยังไงก็ จะ0 องศาหรือติดลบเล็กน้อยหรือเลขตัวเดียว ก็จะอยู่บนยอดเขาภูเขาเป็นส่วนใหญ่ พวกเราคนเมืองคนพื้นที่ราบ ไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสอุณหภูมิต่ำขนาดนั้น ดังนั้นประเทศไทย จึงถือว่าเป็น summer ทุกฤดูกาล ตามมาตรฐานสากล นะครับ Nexen ผลิตยางรถยนต์ออกมานะครับมีทั้ง summer และมีทั้ง winter เกาหลีเองเขาก็มีหิมะตก นะครับ ทั่วโลกส่วนใหญ่ก็จะมีหิมะตก ก็มีแค่เมืองไทยกับประเทศแถวบ้านเรากับที่ว่าอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร บวกลบขึ้นไป นะฮะก็จะไม่ค่อยได้เจอกับหิมะ ยางที่เข้ามาในบ้านเราส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นยาง summer ทั้งหมดจะไม่มียาง winter นะครับพอมาเป็น summer ปุ๊บ เกาหลีหรือ Nexen ก็เลยมองว่างั้นฉันเอาคำเหล่านี้มาอยู่บนยางรถยนต์ของฉัน เพื่อสื่อความหมายได้ตรงประเด็นกับผู้ใช้รถกลุ่มผู้บริโภค ที่เป็นโซนที่ต้องใช้ยางประเภท summer ดีกว่าไหม ดังนั้นมันจึงมาและ U S จึงย่อมาจากคำว่า summer ให้จดจำกันได้ง่ายขึ้น ส่วน U นั้น ก็คือเป็นเรื่องของการบอกว่า ยางมีประสิทธิภาพที่สูงมาก ดังนั้น U จึงย่อมาจาก Ultra High Performance สัญลักษณ์บนยางรถยนต์ที่เป็นประเภท Summer ของ Nexen จึงเหลือแค่ 2 ตัวคือ S กับ U เท่านั้น ส่วน 1 กับ 4 ก็อย่างที่บอกครับ มันเป็นการแบ่งประเภทเล็กน้อยย่อยแยกย่อยเข้าไปอีก สำหรับยาง Nexen เขาเองไม่เกี่ยวกับมาตรฐานสากล นะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ S และ U จึงย่อมาจาก Summer Ultra High Performance ยางที่สำหรับฤดูร้อนที่มีคุณภาพสูง นะครับ คำว่า Summer ขอขยายความเพิ่มเติมนิดนึงครับไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะหน้าร้อนนะครับ มันหมายถึง หน้าฝนด้วย นะครับเพราะว่า summer ของเกาหลีหรือ summer ของเมืองนอกทั่วโลกเนี่ยเขามีฝนตก อย่างเช่นบ้านเราครับ ฤดูร้อนบ้านเราช่วงสงกรานต์เราก็จะเห็นว่าจะมีพายุฤดูร้อนมีฝนตกประปราย นะครับการออกแบบดอกยางสำหรับ summer รีดน้ำค่อนข้างที่จะ ใหญ่และเยอะ นะฮะเนี่ยครับใหญ่และเยอะเพราะ summer ก็คือจำกันง่ายๆครับไม่ใช่ฤดูที่ หิมะตก ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วงฤดูฝน ประเภทยางรถยนต์ถือว่าเป็น summer ทั้งหมดครับ และนี่ครับคือที่มาของยางรถยนต์ Nexen Enfura SU 1 และ 4 นะครับ พวกเราจะได้มั่นใจในคุณภาพมั่นใจในประสิทธิภาพของยางรถยนต์ Nexen กันเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะเขาใส่ใจถึงขนาด นำ ประเภทของยางรถยนต์มาใส่เป็นสัญลักษณ์ชื่อย่อบนยางรถยนต์ของเขาเลยว่า ท่านจะไม่ต้องกังวลเรื่องการใส่ยางผิดประเภทให้กับท่านอีกต่อไป และหลายๆท่านกังวลว่ายางผลิตเกาหลี จะมาใช้เมืองไทยได้เหรอ นี่ครับ ตัว S ครับ บ่งบอกอยู่บนยางรถยนต์อยู่แล้วเป็นรุ่นของเขาคือ Summer Ultra High Performance นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะไขความกระจ่างและสร้างความมั่นใจให้กับท่านทุกๆคน FC ทุกๆคนของเฮียเมธด้วยและ ลูกค้าหรือผู้บริโภคท่านอื่นที่กำลังตัดสินใจจะซื้อยาง Nexen อยู่สักชุดหนึ่งว่ามันจะดีไหมมันจะใช้กับยางบ้านเราได้ไหม คลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของท่านในการเลือกซื้อยาง Nexen ชุดต่อไป นะครับเลือกใช้ยาง Nexen เฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ขอบคุณและสวัสดีครับ